สวัสดีจ้า เฮ็ดกับข้าวแลงให้อ้ายก่อนเด้อ เมื่อกี้เฮ็ดบ่ทันได้เสร็จ ลงไปเอาผ้าตากก่อนนะคะในนี้แม่น้อยใส่ลงไปแล้วก็คือกระเทียมกับพริกไทยเนาะค่ะ พอดีแม่น้อยซักผ้าอยู่ข้างล่าง มันหมดเวลาของเครื่องก็เลยลงไป มีกระเทียมกับพริกไทยแล้วรสดีค่ะ เมื่อนั้นนั่งซิมนั่งว่าแซ่บหลายเกลือ นั่งซิมมันปลาแดดเดียวไม่น้อยผงนัวค่ะ น้ำตาล แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ถุงมือก่อน ถ้ามันมีซอสฝาเขียวแล้วมันจะมีกลิ่นติดมือ นั่น นี่ค่ะ คลุกเคล้า แล้วก็จะหมักทิ้งไว้จักสิบห้านาทีนะคะ วันนี้จะทำเป็นอะไรมาลุ้นกันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะย่างในกระทะ เห็ดหยังบ่เฮียไม่ใช่ฉันนี่แหละ หมักทิ้งไว้สิบห้านาทีก่อน เมนูนี้เราจะกินพรุ่งนี้เราก็จะกินตัวนี้นะคะ วันนี้ก็จะแบ่งออกมาทำอาหารแลงให้พ่อใหญ่ก่อน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อน สวัสดีพี่น้องไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะลงตัวค่ะ จัดไปสองรอบแล้วนี่รอบสาม เพราะว่า มันดูขวางเนาะ มันเกะกะแล้วมันก็ขวางแล้วก็ลืมนึกไปว่าแดดมันบ่ถึง ผ้ามือสุอันถ้าเฮ็ดแบบนี้ แดดมันจะถึงผ้าหมดเนาะ ที่จริงมันต้องกลับ ไม่ มาทางนี้เพราะตอนนั้นแม่น้อยห้อยทางนั้นเด้ เดี๋ยวค่อย รอบหน้าเขาจังกลับให้ถือทาง ที่จริงก็ถือทางแหละตอนแรกมันน้อยตั้งทางพุ่นทางพันหน้าไปทางถนน เอาจนกว่ามันจะลงตัว ทำยังไงมันจะน่าอยู่ นี่ไง ข่อยซ่อมเมืองเครื่องซักผ้าเลย เครื่องซักผ้าแบบสองถังมันเฮาแบบน้อยๆนะ แต่ว่าเดี๋ยว ดูก่อน ดูก่อนเพราะว่ามันบ่เห็นของจริง คันสั่งทางเน็ตนะเดี๋ยวแม่น้อยสิไปเลาะเบิงอยู่เมืองที่มัน ข้างเมืองแม่น้อยนะห่างไปอีกสิบสองกิโลนะคะเพราะว่าแม่น้อยสิได้ไปเบิ่งโปรโมชั่นโทรศัพท์อยู่บ่ฟ้าวดอกตอนนี้ก็ซักมือตากไปก่อน นี่เริ่มจะลงโต เก็บไปแล้วค่ะป่าส่วนหนึ่ง เหลือส่วนนี้มันยังเปียกอยู่ส่วนน้ำมัน กลับข้างแล้วให้มันแห้งอีกจักหน่อยนึง เก็บไปเมื่อกี้ค่ะ จัดลงตัวแล้วคิดว่าน่าจะลงตัวแล้วตัวนี้จะเอาไปทิ้ง ส่วนตัวนี้นะ มันมีน้ำเปียก เวลาคุณใส่นะดีดบุหรี่ตอกตอก เสร็จแล้วก็ให้นางทิ้งลงนี้นะคะเอากระป๋องมาวางไว้ให้แล้ว ให้นางดับตรงนั้นก่อนแล้วมาทิ้งลงกระป๋อง บ่ได้ เพราะว่าในครัว มันมีรอยหยด ของบุหรี่เป็นห้อยดำเต็มพื้นอยู่นั้นเป็นพื้นมันเป็นพื้นพลาสติกตัวนี้แห้งเป็นพรมบัดนี้ อันตรายก็เลยเปลี่ยนมุมให้นางใหม่ ก็น่าจะลงตัวแล้วแหละ สำหรับมุมนางของนางเนาะ อาหารแลงบ้านเฮา เฮาก็เตรียมแก้วเตรียมจอกขนมปังออกแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือ แตงกวาที่น้องชายพ่อใหญ่ให้มานะจำได้ไหม ส่วนอันนี้ก็คือเกลือ ให้เติมเอาเอง
Vilken vill du ha?
Ingen fara, bara öppna.
Ja, men ta en.
อ๋อผักชีลาวเข้ามา ถ้ากินปลาแซลมอนมันต้องมีผักชีลาวง่อยมันจังแซ่บเนาะ กับขนมปัง โกน ไปยืน <laughs> ขาอาหารดิจ้า
Den där stod han.
อืม แซ่บ กดเอิญเมเกคัล เบียร์แซ่บแซ่บ พอดีปลา ปลาแซลมอนสุกทางนั้นก็สิสุกพอดีแล้วพ่อใหญ่ก็สิเริ่ม คนคนซอส นี่ลูกตะกด
Mm.
ก็จะเตรียมจานตอนแรกว่าทำแล้วจะใส่กล่องแล้วก็ค่อยอุ่นไม่ต้องแล้วล่ะ เพราะว่า มันน่าจะโอเคเลย เราไม่ต้องใช้จานใหญ่เนาะ เพราะว่า เรามีจาน ขนมปังมันใหญ่แล้วฮะก็ นี่ไง จานน้อยนี่แหละ ซื้อปลารอบนี้มันคุ้มค่าจริงๆ เหลืออยู่ในอยู่ในตู้แช่อีกสี่กิโล แล้วก็ปลาลมควันอีกกิโลหนึ่งเป็นห้า เพราะว่าแม่น้อยออกมาเฮ็ดห้ากิโลเนาะ ส่วนเนื้อปลานี่หมดแล้ว ที่ที่เป็นเนื้อปลาสดนะ ที่เหลือก็คือเป็นแบบแม่น้อยเฮ็ดแดดเดียว แล้วก็เฮ็ดปลาแดกเนาะ มื้อเช้าแม่น้อยก็ทอดกินกับแจ่วแจ่วพริกน้ำปลาบีบมะนาวพริกป่นแล้วก็แล้ว ก็แซ่บเวอร์ สวยงามแล้ว เราจะไม่ทอดให้มันแห้งเกินนะ มัน จะไม่นุ่ม ปลาแซลมอนนะมันสุกไวอยู่แล้วพี่น้อง ซอสนางก็เสร็จแล้ว นางถามเมียว่ามันเหลืออีกบ่ปลานะ เหลือ เออ โอเคเลยเพิ่นว่า นานๆจะเห็นนางชอบอะไรแบบว่า ออกหน้าออกตาเนาะ แต่ก่อนแม่น้อยก็ซื้อเด้แต่บ่บ่เคยบ่เคยชวนเรากิน ซื้อแบบนี้แต่ไม่เคยชวนกินนะกลัวแกไม่กินไง เพราะนางหลีกเลี่ยงพวก น้ำมันเนาะ แต่นางว่า อันนี้นางกินน้ำมันปลาน่ะนางกินอยู่ <laughs> ก็ได้ว่าโอเค ถ้าเธอกิน
Ja.
อ๋อคันเคาะเดี๋ยวๆแล้วเดี๋ยวขอบดวัดกันบ่ละ
Mm.
มันฝรั่งก็สุกแล้ว พร้อมแล้ว แล้วตัวนี้อีกบ่กี่ชิ้นก็สิสุก อุ้ยโอ้ยโอ้ย แยบละวัดอัน น้ำมันมันดีด นี่จ้า พักน้ำมันให้เย็นก่อน เราค่อยเทลงเนี่ย เทลงล่าง เดี๋ยวฮอเอ่อ คือ bara ta den för potatis också อืม ยังไม่ได้เอาซ้อนกับแนวตักมันไป ส่วนนี้จะมันมากๆเลยนะนี่ชิ้นสุดท้ายเนี่ย มองแซบนะจ๊ะอ้ายเอ้ยซิดเด็กรอด ยับออกให้มันเย็นก่อน ปิดห่อก่อน โอ้ย แขนก็ได้ ว้าฮ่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 า อาหารของเฮามันก็น่ากินน่าเจีย Titta på mig
Ja.
อืม แปะยิ้ม แปะยิ้ม แปะดีใจ
Ja, jävla svett.
เตรียมขนมปังก่อนจ้ะ
Det ska säljas.
อืม เคยลืมกระดาษให้เจ้า อืม เป๊ะเลย
Mm.
อ่ะ ขนมปังทาเนยให้ละ Du kan ta vad heter den ost
Mm.
ใส่เกลือ กัดไม่ได้หรอกก็ใช้มือฉีกเป็นตอนๆเหมือนเดิมแหละขนมปังน่ะ ใส่ให้มันสวยเฉยๆ แสบเนาะ เอาชีสใส่ปาก
Mm.
Den gamla potatis som ni har handlat.
Ja.
อันนี้ตั้งแต่เขาลดราคาพอได้นี่
Ja.
แต่ว่าอันใหม่เขาก็ซื้อมานำอยู่ Det räcker först.
Ja.
ซอส
Mm. Mm.
Gott.
Ja. Jag tog morot nu bara.
อืม สมอกัน อืม แถวข่อยก็มือดี มือบอ
Det var ingen fara. Vill jag ha lite mer så tar jag.
อืม ใส่กรรไกรหนีบพี่น้อง แห้นไม่ได้นะ เฮ็ดเป็นคำค่ะ นี่ไง มันต้องแบบนี้ ไม่งั้นมันก็กินไม่ได้นะ เพราะว่าแค่วหน้าแค่วหลังก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ ขนาดกัดนมปังก็เจ็บระบมไปหมดเนาะ Vänta för det บอกเพิ่นว่า อันผักชีลาวเนี่ยข่อยซื้ออยู่ร้านฝรั่งข่อยบ่ได้ซื้อร้านแขกเพิ่นเลยว่าโอเค
Ja.
Skål
Skål. Jävlar.
อืม แบบ แล้วก็ เซเว่น อุลกะ
Mm. Den brukar vara god.
อืมหาสมอก็
Mm.
อืม มูรูดกับ
Vad har du här?
ฮะเสมอ
Ja. Jaha. Du har mer det kan ta icke.
อืมน่าฟัง
Ja, ja, det.
ร้านนะคะ ไม่น่าสิเอาอัน ผักชีลาวอีกบ่แม่นว่านี่เด้ ซื้อมาหลายมื้อแล้วมันก็เลยบ่ค่อยงาม ซื้อมาเผื่อไว้เพิ่นสิกินนี่แหละ ซื้อมาไว้โพดมัน ผักชีลาวร้านนั้นร้านฝรั่งมันสิบ่ทนคือร้านแขกข้อยว่าเขาอาบน้ำยาอยู่เดะ อืม Kullaka efter balanda lite salt det var jättegott.
Ja, lite salt.
อืม
Mm.
Det var jättegott.
Mm.
บอกเพิ่นว่า
Vad är det?
แตงกวาเอาเกลือใส่จักหน่อยมันแซ่บ ไปแล้วพี่น้อง